เอาละครับก็กลับสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Attack on Titan Mini เนาะ นี่เนาะ ตัวละครเราก็จะเป็นใครไม่รู้เนาะคล้ายๆรีวายอยู่แต่ไม่ใช่เนาะ เพราะว่ามันมีภารกิจที่เห็นรีวายอยู่ นี่ก็น่าจะไม่ใช่รีวายมั้ง ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันไปหาภารกิจตรงไหน สิ้นปากห้า ปากปลาร้าซะไม่มีเนาะ โอ้โหโอ้โหไปเลยไปเลยจ้าไปเลยจ้า วิ่งขึ้นกำแพงก่อนจ้ามันมีเห็นสองตัวเลยจ้า เราจะต้อง ดักตลบ มันอย่างเช่นแบบนี้ เราให้เล็งไปที่ขอบขอบมันแบบนี้ แล้วก็ยิงไปแล้วให้มันหลบเนาะ ถ้ามันไม่หลบก็ให้ ถอนสลิงออก ให้เรา ยิงไปแถวขอบมันใหม่เนาะให้มันหลบแบบนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแล้วก็ตายด้วย ไม่ได้ฆ่าไททันสักตัวเลย อันแน่บอกปลอบ เอาสลิงไปกินเลย นั่นแน่ตายเลยตรู นี่มาโชว์เด๋อให้ทุกคนดูใช่ไหมเนี่ย ปกติฆ่าได้เป็นสิบสิบตัว เก้าเก้าหรือว่าสิบวะจำไม่ได้แล้วลืม ลืมถ่ายรูปไว้ นี่เนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่กระโดด เอาไว้ใช้เพิ่มความเร็วเนาะ ขอให้โหนแบบนี้เราฟันให้ได้หนึ่งตัว หนึ่งตัวละสำหรับในคลิปนี้ กว่าจะฆ่าได้เนาะ ที่ไม่ได้อัดคลิปไม่ฆ่าเป็นสิบยี่สิบตัวมั้ง ไม่ได้โม้นะอันนี้ของจริง เพราะพี่ป้าน เราเตรียมตัว โหนสลิง ไปที่นามัน แล้วก็เตรียมเอาด้าบไปจ้วงหน้า แบบนี้เลย พุ่งมาเอาดับจ้วงตาก่อน แล้วก็พุ่งไปตัดขามัน ตัด ตัดขามัน ตัดขามันให้มันลม เขาก็กระกระโดดขึ้นไปตัดคอมันแบบนี้ คอยก็ต้องตัดขามันทำรอบ ตัดขามันอีกรอบ เดินมาดิ เล็งขาไปแล้ว เล็งขาไปแล้ว หัวไปฟันสองตัว แตกหนึ่ง หวยที่หวยได้มาแล้วยี่สิบบาทเอาไหม ซิมปลาบลู ข้าวเหนียวหม้อ นี่เราต้องโหนแบบนี้กัน แล้วเวลาจะจัดการ ตัวใหญ่แบบง่ายๆเนาะ ให้เราตลบหลังมัน แล้วเราอ้อมไปแมทมันจะเห็น อย่างเช่นตัวใหญ่นะเนาะ อุ้ยแก๊สจะหมดไปดีกว่า ไอ้มีตัวเฝ้าหน้ากระแพงอยู่เราจะ เราจะเดินทางไปถึงที่นั่นไหมเนาะ เราใช้แก๊สให้หมดเลยดีกว่า ฮึบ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  เราต้องขึ้นไปด้านบนก่อนฮึบฮึบ ฮึบฮึบเอา ฮึบ อีกนิดเดียว อ้าว เอ้ยแก๊สหมด ใครก็ได้ช่วยด้วย แต่ถ้าเราไม่เติมแก๊สเราก็ใช้ได้อยู่นะ สลิงปักคอมันปักคอมัน โหนไปโหนไปเลย ชอบฟันวืดอะ ทำไมมันถึงไม่วืดวะ นี่ไงได้อีกหนึ่งตัว สี่ตัวละ ดูจากด้านบนนี้เนาะ บนซ้ายสุดเลย ไม่ใช่แก๊สไปนิดเดียวเองนะเนี่ย โอกาสได้แก๊สอืมเดี๋ยวจะจะ จัดการไททันสี่ตัวเรื่องนี้ซะ เรื่องสแก็ตหมดเลยเนาะเอ้ยถลายลงมาแล้ว มันมีความสมจริงอย่างหนึ่งเวลาเราเกาะเกาะบนหลังคาแล้วมันชอบถลายลง อุจุบุย ตกใจเบิดเลย นี่ เราเล็งไปที่ ต้นขามัน ขึ้นมากำแพงกัน กำแพงเล็ก นี่ฟันเข้าไปที่ตามัน มีกระบะกระโดดตัดขามันไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เลยบักปลอบ บักปลอบ อีนี่ชักโมโหแล้วนะ อีนี่ฟันคอมันบ่ได้ ฟันแทงมันก็บ่ได้ ฟันในก็บ่ได้ แน่เลยแน่เลย แล้วก็เล็งไปที่บักขวา แล้วก็เอาบักก๋วยเตี๋ยวฟันให้มัน ให้มันลงไปแล้วเราก็มาอยู่ตรงตูดมันแล้ว ช่วงนี้จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ โหนไปเลย นี่แหละ จัดได้หนึ่งตัว เราจัดตัวนี้ก่อนให้มันลบแล้วเราก็หันหลังมา แล้วก็โอ้มันไม่เป็นตามที่แผน วิธีจัดมันอย่าตามแบบฉบับยาแผนโบราณ ให้เราโหนกลับมาแบบนี้ไงนี่แบบฉบับยาแผนโบราณ แผนโบราณไม่ได้เนี่ย นี่แหละ แผนโบราณของจริง เราให้แก๊สหมดไปเลย เปลืองแก๊ส ตรงมันจะคน จัดได้อีกหนึ่งตัว ตัวนั้นยังไม่รู้ว่าพี่มันตายไปแล้ว เก็บเครื่องเคลื่อนย้ายแป๊บลงมาอย่างเบา ฟันมันได้สิบตัวแล้ว เออกว่าจะฆ่าได้แบบนี้ เปลืองแก๊สไปกระป๋องหนึ่งเลยนะเนี่ย อ้อมไปจ้าอ้อมไป เดี๋ยวถ้ามันรู้มา เราจะ เราจะไม่รอด อ้อมหลังไป มันคงไม่เห็นเราหรอก ถ้ามันหันหน้ามานี่แสดงว่ามัน เห็นเราเนาะ โอ้ฟันวืด แล้วตอนนี้มันก็เห็นเราแล้ว มันต้องลบนี่แผนโบราณ ฟันคอฉบับโบราณ ฆ่าไปแล้วสิบกว่าตัว สิบเอ็ดตัวนี่หว่า อืมปีนขึ้นหลังคาบ้านแป๊บเน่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  นี่มาแบบเดอะแมทริก เล็งไปที่คอแล้วก็เออ นั่นไนี่ไง สิบสองตัวแล้ว อยากให้คนดูได้เห็นตอนยี่สิบตัวจังเลย โอ้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปกันเลยอู้ยลอยผ่านหัวมันไป ตัวเล็กที่จัดง่ายหน่อยบ๊อบ โอ้ยเนาะ มาตรงนี้แล้วล่อแป๊บ กินปลับ จัดการแบบฉบับแผนโบราณไม่โดนอีก ว่าวอีกเนาะ มันคือว่าวแท้ จังหวะนี้ต้องโดนแล้ว ถ้าไม่โดนก็ไม่รู้จะว่ายังไง โอ้ดาบหมด ดาบหมดแล้วเนี่ย ดูจากนี่แล้วเปลี่ยนดาบตรงที่ว่าเป็นรูปสลับนี่เนาะนี่ ได้ละ จะใส่เป็น เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ไง สับคอมันสิบห้าตัวแล้วโอ้ ตกใจบด ตายไปซะ ไปจัดการตัวใหญ่ๆนั่นก่อนก็แล้วกัน ตกที่เราค่อยๆ ฟันคอมันสิบหกตัว ครั้งที่แล้วทำได้ยี่สิบสองเนาะ ต้องอ้อมไปด้านหลังแล้วสอยมัน สอยมันเป็นมะม่วงร่วงเลย ให้เป็นมะม่วงร่วง สิบเจ็ดตัวถ้ามาตายตอนที่สิบเจ็ดนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ใช่เชื่อเชื่อเล่นกันได้ ฟันว่าวอีกโว้ย เอางานเอางานช้างมาให้แล้วเนี่ย เชิญใจ เชิญ เกือบไปนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เพียบเลยเนี่ย ไอ้นี่แหละงาน งานยาก งานยาก ฟันแบบแผนโบราณ โบราณ โบราณสอนว่าอย่าไปแตะตัวไททัน ไม่งั้นมันจะรู้ตัว เฮ้ย ตัวเล็กนั่นมันยังไม่เห็น ยี่สิบตัวแล้วเด้อ จะทำลายสถิติ ยี่สิบสอง ตัวไหมเนาะ ครับ ยี่สิบเอ็ด ตัว ถ้าทำลายสถิติ ยี่สิบสอง ตัวนี่ คลิปเป็นพยานได้เลย เดี๋ยวดูตรงด้านบนตรงนี้ ตรงที่ว่าหลังจากสลับดาบนี่เนาะ ตรงนั้นแหละ นั่นน่ะ โอ้ เจออีกตัวหนึ่ง นี่ พุ่งมาด้านหลังมัน แล้วก็ อย่าอะไรหลักฟิสิกส์ หมีโขกหัว ตายเลยไหมล่ะ โดนจาไรหลักฟิสิกส์ ไป ไป เดี๋ยวแวะเติมดาบหน่อย เติมดาบกับแก๊ส เดี๋ยวแก๊สหมด อืม ได้ละ เดี๋ยวดาบหักด้วย นี่ วิธีทำของเรา ฮ่าฮ่า บินขึ้นมา ยี่สิบสอง ตัวแล้ว บิน บินเสียวมันไป ปัง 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 เฮ้ย จะทะลุไหม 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 ทะลุเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ทะลุแล้ว ทะลุ ยี่สิบสอง ตัวแล้ว ทะลุเป็น ยี่สิบสาม แล้ว นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่ทะลุ ยี่สิบสอง ตัวเนี่ย ไม่เคยทะลุมาก่อน ครั้งที่แล้วก็มีแต่ที่เล่นที่เล่นไปเรื่อยๆเนาะ ก็ได้สักประมาณ สิบสอง ตัวนี่แหละ ฆ่าไปได้แค่นั้นอ่ะ แต่ตอนนี้มีสถิติใหม่ตั้งสติได้ดีขึ้น เล็งไปเลย โอ้ งานช้างเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่ซะด้วย มีตัวเล็กอยู่ด้านล่าง ให้มันหลุด โอ๊ย จบข่าวแล้วครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตัว ยังไง ดูจากตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ งั้นก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ